สวัสดีครับพบกับผมมานพิน แล้วก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เห็นเป็นกล่องแบนๆนี่คือข้าวกล่องนะครับ ก็จากที่ไต้หวันนะครับ ก็เก็บรายละเอียดพวกนี้มาฝากกันนะครับ เป็นให้เห็นว่าแต่ละประเทศนะครับเขามีสไตล์ การกินการนำเสนอยังไง นี่เป็นถาดพลาสติกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ห่อฟอยล์เอาไว้ เสร็จแล้วห่อกระดาษอีกที ลักษณะหลายอย่างนี่ของไต้หวันเนี่ย เขาจะออกเป็นคล้ายๆกับทางญี่ปุ่นเหมือนกัน เพราะว่าญี่ปุ่นเคยปกครองไต้หวันอยู่หลายสิบปีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวมีหมูเป็นแบบแค่หมูอบนะฮะ แต่ว่าลักษณะหลายอย่างเนี่ยเขาจะมีเมนู แบบคล้ายๆเป็นถาดมานะครับ แล้วก็มีของกินเล็กกินน้อยนะครับ อันนี้ก็ต่างจากเมืองไทยหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าของเมืองไทยเนี่ย เรามักจะนิยมราดหลักๆอย่างเดียวหรือว่าเป็นสองอย่างเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าในหลายประเทศเนี่ยถ้าเราไปดูแบบเขาจะมีของกินแก้มกระจุกกระจิกแล้วก็มีผักนะฮะสังเกตว่ามีบรอกโคลีด้านบนนะครับ แล้วก็ไอ้ด้านถัดจากบรอกโคลีด้านขวานั่นก็จะเป็นคล้ายๆเต้าหู้นะฮะ อันนี้ข้าวจะออกคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นนะครับข้าวตระกูลจีนแล้วก็ ตรงมุมล่างของข้าวตรงที่เห็นตะเกียบตรงนี้เนี่ยก็มีคล้ายๆผักดองปรุงรสมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีลักษณะหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างมี หกอย่างเลยนะครับนี่คือนอกจากข้าวแล้วก็จะมีหมู มีไอ้ด้านบนซ้ายบนสุดที่เป็นคล้ายๆหมี่กึ่งนะครับปรุงรสแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็ มี เต้าหู้นะครับอันนี้คล้ายๆ หมาโผโต้ฝูนะครับเสฉวนแต่ว่าไม่ใช่อันนั้นจะเป็นรสเผ็ดอันนี้เหมือนเต้าหู้กับ มะเขือเทศนะครับฟานเฉียนะฮะก็ คนจีนก็ชอบทำมะเขือเทศเละๆอย่างเงี้ยเป็นสไตล์ของจีนนะครับแล้วก็ ด้านขวาล่างสุดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ ผัดอะไรกับเต้าหู้นะฮะก็คือจะมีของแกล้มเยอะนะครับในหลายประเทศนะฮะเนี่ยผักดองเนี่ยอร่อยครับ <laughs> แล้วก็จะแบบใส่มาแค่นิดๆอ่ะไม่ได้เยอะนะฮะ ของบ้านเรานี่เราจะเป็นหลักๆแค่อย่างสองอย่างนะฮะอันนี้เป็นเต้าหู้ทอดแล้วก็เอาไปผัดรสชาติใช้ได้เลยนะไปผัดกับ ผักผมไม่แน่ใจว่าผักอะไรนะฮะ ก็รวมแล้วมีหลายอย่างมีของหลักของเขาก็คือมีหมูนะครับซึ่งผมว่าก็ รสชาติก็ใช้ได้นะครับแต่จะออกจืดนิดนึงนะฮะ ก็อาหารทุกอย่างไม่เผ็ดนะครับเพราะว่าทางไต้หวันเขาไม่กินเผ็ดนะฮะ หรือกินแต่ว่าไม่ไม่เท่าของเราคือเปรียบกับบ้านเราไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ อะไรล่ะ ฟานเฉียนะครับก็ มะเขือเทศนะครับ ก็เอามาฝากกันครับแต่ประเทศมีลีลาการนำเสนอการกินแล้วก็รสนิยมต่างกันนะครับเรื่องอาหารนี่ เปรียบกันไม่ได้แล้วครับนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับช่วยสมัครสมาชิกกันนะครับผม